ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกคน พวกเรามีความยินดีอย่างยิ่งที่พวกคุณเลือกคณะของเราเพื่อเป็นทางเดินการศึกษาเล่าเรียนต่อ เราสัญญาที่จะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่มอบความรู้เป็นอย่างดี และหวังว่าพวกคุณจะได้จบออกไปครบทุกคน คุณอาจจะไม่รู้ แต่ที่นี่ทุกสาขามีกฎของตัวเอง และเราขอแนะนำให้คุณปฏิบัติตามกฎของสาขาอย่างเคร่งครัด คุณอาจจะสงสัย แต่อย่าได้กังวลไป ทั้งหมดนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง ถ้าคุณทำตามกฎทั้งหมด คุณจะปลอดภัยจนจบการศึกษา กฎของสาขาออกแบบ กฎข้อที่ 1 จำอาจารย์ที่ปรึกษาของตัวเองไว้ให้ดี มันสำคัญมากที่คุณจะต้องจำชื่อ หน้าตา และเบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์ที่ปรึกษาไว้ให้ได้ ทางที่ดีคุณควรบันทึกเบอร์โทรศัพท์เอาไว้เลย มีแต่ที่ปรึกษาของคุณเท่านั้นที่จะช่วยคุณได้ถ้าเกิดอะไรขึ้น จงไปหา หรือโทรหาอาจารย์ที่ปรึกษาของคุณเพียงคนเดียวเท่านั้น กฎข้อที่ 2 ในคาบดีไซน์ คุณจะต้องแต่งกายถูกระเบียบเท่านั้น คุณอาจจะได้ยินกฎนี้จากอาจารย์ไปแล้ว และอาจจะมองว่ามันจู้จี้ แต่เชื่อเถอะว่านี่ก็เพื่อความปลอดภัยของคุณ ถ้าคุณเผลอแต่งตัวผิดระเบียบ หรือลืมใส่อะไรไป เราแนะนำให้คุณรีบกลับไปเอาหรือโดดคาบนั้นซะ นั่นเป็นทางที่ปลอดภัยที่สุด หมายเหตุ แต่ถ้าเกิดคุณจำเป็นต้องเข้าเรียนจริงๆ ก็ให้หาอะไรมาคลุมทับไว้ และภาวนาอย่าให้เขาเห็นจุดที่ผิดระเบียบของคุณ กฎข้อที่ 3 จากข้อที่ 2 แม้นว่าเราจะแนะนำให้คุณโดดเรียน แต่คุณไม่ควรขาดเกิน 5 ครั้งในทุกวิชา คุณอาจจะได้ยินอาจารย์บางวิชาบอกให้คุณขาดเรียนได้ 3 ครั้ง แต่นั่นไม่ใช่ลิมิตของจริง อาจารย์เขาแค่อยากจะมั่นใจว่าพวกคุณจะไม่ขาดเรียนเกิน 5 ครั้งเท่านั้นเอง ท่านกลัวคุณไม่ได้กลับมาน่ะ กฎข้อที่ 4 คุณควรจำชื่อเพื่อนใน sec ของตัวเองให้ครบทุกคน รวมไปถึงพวกเขาก็ควรจะจำชื่อคุณได้เช่นกัน ถ้าคุณรู้สึกเหมือนมีใครขาดไป นึกให้ออก แล้วแจ้งอาจารย์ที่ปรึกษาของเขา คุณมีเวลา 5 ชั่วโมงในการตามหา ระหว่างนั้นคอยเช็คจำนวนเพื่อนที่เหลือด้วย กฎข้อที่ 5 ถ้าคุณอยู่หอใน คุณจะต้องปิดกระจกหน้าต่างห้องทั้งบนและล่างให้ดี อันที่จริงเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรอันตรายมาก เพียงแต่ถ้าคุณอยากได้ความเป็นส่วนตัว คุณก็ควรจะปิดมันไว้ พอดีพวกเขาชอบดูงานศิลปะ ยิ่งเป็นของเด็กปีหนึ่งด้วย รวมไปถึงคุณอาจจะได้ยินเสียงซุบซิบเวลาวาดรูป แต่ขอให้คุณอย่าได้ใส่ใจ ต่อให้คำบางคำจะไม่น่าอภิรมย์นักก็ตาม กฎข้อที่ 6 ในช่วง1 เดือนแรก คุณห้ามออกไปด้านหลังมหาลัยโดยที่ไม่มีรุ่นพี่เด็ดขาด ถ้าคุณต้องการไปที่ไหน รุ่นพี่จะเป็นคนพาไป และคุณอย่าเผลอพลัดหลงกับรุ่นพี่ คุณยังไม่รู้เส้นทาง และคุณยังแยกความจริงกับปลอมไม่ออก กฎข้อที่ 7 การสั่งอาหารในตอนกลางคืนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับนักศึกษาที่อยู่หอใน เพียงแต่มีเรื่องหนึ่งที่นักศึกษาทุกคนต้องรู้ คือถ้าแม่ค้าหรือพ่อค้าของคุณนัดให้คุณขึ้นไปเอาอาหารที่ห้อง ให้คุณยกเลิกแล้วปิดโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ที่คุณใช้สื่อสารทันที และอย่าเปิดมันจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น หมายเหตุ คุณอาจจะมองว่าบางครั้งคนขายอาจจะไม่สะดวกเอามาส่งให้ แต่เราแนะนำให้คุณอย่าเสี่ยงดีกว่า กฎข้อที่ 8 ที่ชั้นล่างของทุกหอจะมีตู้กดน้ำ ถ้าคุณลงมาซื้อของหลังเที่ยงคืน คุณอาจจะเจอผู้หญิงคนหนึ่งยืนนิ่งอยู่ที่หน้าตู้ ต่อให้คุณจะอยู่หอชายก็ตาม ไม่ต้องกลัว สิ่งที่คุณต้องทำคือ ซื้อเครื่องดื่มชูกำลังให้เธอ1 ขวด แล้วเธอจะหายไปเอง ฉะนั้นพกเงินเผื่อซื้อเครื่องดื่มชูกำลังไปด้วย เธอจะไม่ไปไหนถ้าไม่ได้เครื่องดื่มชูกำลัง หมายเหตุ ในกรณีที่เครื่องดื่มชูกำลังหมด เธอจะเริ่มร้องไห้ และเล่าเรื่องการอดหลับอดนอนอันขื่นขมให้คุณฟัง ณ จุดนั้น คุณจะต้องเข้าไปปลอบเธอจนกว่าเธอจะหยุดร้องแล้วหายไปเอง จากข้อมูลที่เรามี เธอไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรมากนัก เว้นเสียแต่ว่ามีนักศึกษาบางคนลงเอยแบบเดียวกับเธอ หลังจากที่ไม่ยอมทำตามกฎนี้ คุณควรเห็นใจเธอ เธอเองก็ผ่านเรื่องร้ายๆมาเหมือนคุณนั่นแหละ กฎข้อที่ 9 ถ้าคุณเจอเพื่อนจากเอกนิเทศ ให้คุณหันหลังแล้วรีบวิ่งทันที วิทยาเขตนี้ไม่มีนิเทศ กฎข้อที่ 10 คุณอาจจะเคยเห็นมาสคอตของคณะเรามาบ้างแล้ว เขาน่ารักใช่ไหมล่ะ แต่เขาน่ะอันตรายกว่าที่คุณคิด เวลาจะพูดถึงเขา คุณต้องมองรอบๆตัวให้แน่ใจก่อนว่าเขาไม่ได้อยู่แถวนั้น เมื่อก่อนเขาไม่ได้ทำตัวแบบนี้ แต่ช่วงหลังมานี้มีนักศึกษาล้อว่าเขาเหมือนจอมมารบูเยอะไปหน่อย เขาเลยไม่ค่อยพอใจ เราเลยไม่แน่ใจว่าเขาทำอะไรบ้างกับนักศึกษารุ่นก่อนๆ คือมันเกิดขึ้นหลายเรื่องมาก เราฟันธงไม่ได้ว่าอันไหนเป็นฝีมือของเขาบ้าง แต่มั่นใจได้ ถ้าคุณทำตามที่เราบอก คุณจะปลอดภัย กฎข้อที่ 11 หลังตี 3 ถ้าคุณคิดจะ render งาน คุณจำเป็นจะต้องมองหน้าจอของคุณอยู่ตลอด ถ้ารูปที่กำลัง render มันดูแปลกๆไม่เหมือนโมเดลที่คุณปั้นไว้ ให้รีบปิดโปรแกรมทันที หรือถ้าปิดโปรแกรมไม่ได้ คุณจะต้องปิดเครื่องของคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข ไม่มีใครรู้ว่ารูปตอน render เสร็จจริงๆเป็นรูปอะไร และทุกคนที่พยายามหาคำตอบก็มักจะจบลงที่บ่อน้ำเสมอ ดังนั้นทางที่ดี หมั่น save งานของตัวเองไว้และอย่าอยากรู้เลยจะดีกว่า กฎข้อที่ 12 ระหว่างตัดต่อวิดีโอในตอนกลางคืน คุณอาจจะเจอไฟล์เสียงแปลกๆปะปนมากับงานของคุณ อย่าเปิดฟังเด็ดขาด แต่ถ้าคุณเผลอเปิดฟังแล้ว ให้ทำตามกฎต่อไปนี้ 12.1 ฟังเสียงของไฟล์นั้นให้ดี ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นคำถามเบสิก อย่างเช่น งานเสร็จหรือยัง คืนนี้จะนอนหรือเปล่า ลาออกกันไหม หรืออะไรก็ตามแต่ คุณจะต้องจำมันให้ดี 12.2 หลังจากนั้น คุณจะได้ยินเสียงคนถามคำถามเดียวกันกับในไฟล์ มันสามารถเลียนเสียงใครก็ได้ที่คุณรู้จัก ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ เพื่อน รูมเมท หรือว่าอาจารย์ อย่าเผลอตอบรับเด็ดขาด ทำเป็นไม่ได้ยินไปซะ มันอาจจะเซ้าซี้ถามคำถามคุณซ้ำๆ แต่ไม่ต้องกลัว มันจะใช้คำถามเดียวกันกับที่อยู่ในไฟล์เท่านั้น พวกมันอาจจะเลียนเสียงเก่ง แต่ในด้านสติปัญญา พวกมันไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่ กฎข้อที่ 13 ที่นี่ไฟฟ้ามีปัญหาค่อนข้างบ่อย ถ้าเกิดไฟดับขึ้นมา คุณจะต้องเช็คให้แน่ใจว่าในห้องที่คุณอยู่ คุณนั้นอยู่กับใคร อยู่กี่คน เราได้รับการร้องเรียนเรื่องจำนวนคนในห้องเกินมาบ่อยๆ และพวกเขาก็มักจะจำไม่ได้เสียด้วยว่าใครคือส่วนที่เกินมา เราแก้ไขเรื่องนี้ให้ไม่ได้ คุณต้องอยู่กับความสงสัยว่าใครไม่ใช่รูมเมทตัวจริงของคุณไปจนกว่าคุณจะย้ายออกนั่นแหละ หมายเหตุ มันอาจจะฟังดูไม่ได้เลวร้ายมากนัก แต่อย่าลืมว่าคุณเลือกนิสัยรูมเมทไม่ได้ ถ้ามันเกิดขึ้นเราก็หวังให้คุณได้รูมเมทใหม่ที่น่ารักแล้วกัน กฎข้อที่ 14 ถ้าคุณแอบเอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาดื่มภายในหอใน ที่เราอยากบอกก็คือ คุณควรแบ่งไว้สักแก้วหนึ่ง แล้ววางมันทิ้งไว้ ไม่จำเป็นต้องทำอะไรกับมัน แค่วางทิ้งไว้แบบนั้น แล้วเก็บมันในตอนเช้า หนึ่งในอดีตรุ่นพี่ของคุณชอบการโกงมาก หมายเหตุ จริงๆ แล้วคุณไม่จำเป็นต้องทำตามกฎข้อนี้ก็ได้ เพียงแต่คุณจะได้รับบริการพิเศษจากอดีตรุ่นพี่ เขาจะตอบแทนคุณด้วยการช่วยงานที่ค้างอยู่ของคุณระหว่างที่คุณหลับ ไม่ต้องห่วง ฝีมือเขาดีมาก จนถึงตอนนี้พวกเรายังเสียดายเขาอยู่เลย นี่คือกฎทั้งหมดที่เราอยากให้คุณจำไว้ มันจะช่วยให้คุณปลอดภัย ทำตัวให้ชินกับเรื่องทั้งหมดที่อาจจะเกิดขึ้น มันเป็นช่วงเวลาที่ลำบาก แต่ถ้าคุณผ่านไปได้คุณจะแข็งแกร่ง ดังนั้น ขอให้คุณสนุกกับการศึกษา